สวัสดีค่ะช่อง Mama_F นะคะ เรามาดูราคาผักเช้านี้กันค่ะ เริ่มที่กะเพรานะคะ กิโลกรัมละ10 บาทค่ะ ผักกาดลุยกิโลกรัมละ15 บาท อันนี้ผักเป็นถุงนะคะมะละกอลงมาแล้วค่ะ2แถว200 บาท อันนี้ผักกาดหอมกิโลกรัมละ35 บาทบัวบกกับผักแคลกรัมละ12 บาท เดี๋ยวนะ อันนี้แม่ค้าบอกว่านี่ผักขยงค่ะ มาม่าไม่เคยเห็นนะคะ นี่ค่ะ ผักขยงอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองกรัมละ12 บาทเหมือนกันนะคะ ผักขยงค่ะ มะละกอบางนั่นก็180บางเบอร์นะคะลุย15ผักบุ้งไทยกรัมละ5 บาท กวางตุ้ง30มะละกอกิโลกรัมละ25ใบชะพู50ชีลาวชีไทย40ยอดคะน้า40ถั่วฝักยาว60 บาทนะคะ ยังแพงอยู่ค่ะ แตงกวา35 บาท พริกแดงกิโลกรัมละ50 บาท มะเขือเทศทอ25แตงร้าน35ชะอมกรัมละ20พริกเขียว35 บาทนะคะ อันนี้ถั่วพลูค่ะ70 บาท ชีลาวชีฝรั่งกิโลกรัมละ40 บาท อันนี้ชีไทย45 บาทค่ะ พ่อค้าบอก40ก็ได้ ต้นหอม35 บาท โอ้35 บาท พริกแดงร้านนี้45 บาทนะคะ ดอกหอม30 บาท มีเฉพาะฤดูนี้นะคะ กระเทียมกิโลกรัมละ45 บาท ยกถุง400ผักกระเฉดกรัมละ10 บาทค่ะ คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ18 บาท แตงกวากิโลกรัมละ25 บาทนะคะร้านนี้ เห็ดหูหนู50 บาท ผักกาดหอม20 บาทค่ะ มะเขือเทศสีดา25มะเขือเทศทอ20ราคานี้ยาวๆเลยนะคะ หอมใหญ่20หอมยำ30มันฝรั่ง30คะน้า20มะเขือยาวม่วง25 บาทมะระ35ไชเท้า25บรอกโคลี40หอมใหญ่แครอท อันนี้ผักกาดลุย18กะหล่ำก็18พริกยำ30อันนี้กะหล่ำดอกจีนนะคะมะนาว5 บาท100ก็400แตงกวาแตงร้าน25พริกกะเหรี่ยง80นะคะ พริกแดงพริกเขียวร้านนี้40 บาทเท่ากันกะหล่ำลุย25กะหล่ำดอก30นะคะร้านนี้ชะอมร้านนี้25ค่ะ ผักกาดหอมก็25แต่ถั่วฝักยาว60เท่ากันนะคะ ต้นหอมเบอร์นี้สวยมากเลยนะคะ 40 บาท อันนี้ผักเป็นกระจาดนะคะ กระจาดละ 10 บาท หอมแดง 50 ขิง 35 บาทค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้ 30 บาท ปลายฤดูแล้วนะคะกำลังจะแก่แล้ว ผักกระเฉดร้านนี้กำละ 7 บาทนะคะ เหลือเยอะเลยค่ะ วางโชว์ไว้ริมถนนเลยค่ะ ตะไคร้กำละ 25 มะเขือเปราะ 25 แตงกวาร้านนี้ 25 ผักชี 20 หอม 25 ร้านนี้ 15 บาทเองนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้กิโลกรัมละ 35 นี่ผักเป็นถุงนะคะ สะระแหน่กิโลกรัมละ 30 บาท ชีลาว 30 อันนี้ผักชีจีนนะคะ กิโลกรัมละ 20 เบอร์รองนะคะ ถูกมากค่ะกะเพราก็นี่เยอะมากเลยค่ะในตลาด กิโลกรัมละ 10 บาท ตั้งโอร้านนี้ก็ 20 นะคะ ผักชีฝรั่ง 40 บาท ผักชีลาวสวยสวยมากเลยนะคะ อันนี้ขิง 20 ดอกหอม 25 มะเขือเทศท้อสีดากิโลกรัมละ 15 มะม่วงก็ 15 บรอกโคลีร้านนี้ 35 บาทนะคะ ผักกาดลุย 12 บาท เหลือเยอะเลยค่ะ ตั้งโอ 20 บาท ผักบุ้งจีน 20 บาท กวางตุ้ง 16 บาท คะน้าถ้าเป็นคะน้ายอด 30 คะน้าต้น 16 บาท กะเพราโอ้โห 10 บาทเหมือนกันทั่วตลาดเลยค่ะ โหระพา 30 บาทนะคะ พริกสวน 100 เบอร์นี้ 120 พริกกะเหรี่ยง 70 พริกยำ 30 แตงกวาร้านนี้ 25 บาทค่ะ ไชเท้า 15 บาท แตกไม่สวยนะคะ อันนี้ผักเป็นถุงค่ะ กวางตุ้ง 70 บาท เป็นไงกันบ้างคะราคาผักเช้านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Mama ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ